ก่อนไปรับชมคลิปขอฝากกดคนละหนึ่งไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ร้าน Crystal Shop ร้านเติม Robux ระบบ ไอ ดี Pass และ วี ไอ พี Server เปิดให้บริการผ่านแฟนเพจ Facebook และเว็บไซต์ crystal shop dot com นอกจากนี้ยังมีบริการรับกดผลกด game pass ใน map Blox Fruits และ King Piece รับกดเพชรใน map All Star Tower Defense และยังมีบริการรับฟาร์มใน map Blox Fruits อีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ หากคุณกำลังมองหาร้านรับฟาร์มเกม Roblox ผมมีร้านมาแนะนำร้าน Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย เพียงแค่เข้าไปที่ Facebook search คำว่า Edit My คุณจะเจอร้านที่มีโลโก้สีเหลืองที่อยู่หน้าแรกของ feed จากนั้นกดปุ่มส่งข้อความเพื่อเริ่มต้นการใช้บริการได้เลย และในตอนเย็นของทุกๆวันจะมีผลไม้ปีศาจจาก map One Piece Legendary มาวางจำหน่ายที่หน้าเพจอีกด้วย และทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ด ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hope store dot com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits นะซึ่งในคลิปนี้นะครับพี่ก็จะมาสุ่มผลปีศาจที่โลกใหม่นะครับผมก็คือโลกสองนั่นเองนะโลกแรกมันเกลือสุ่มยังไงก็ได้เกลือนะฮะอยากลองมาสุ่มที่โลกสองดูบ้างนะครับว่าจะเกลือเหมือนโลกแรกหรือเปล่าเนาะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่า ไอ ดี แรกที่พี่สุ่มที่โลกสองนะฮะจะได้ผลอะไรนะฮะไป let's go โอเคครับผม นี่คือตัวสุ่มนะ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม โลกสองมันจะเกลือเหมือนโลกแรกไหม มาดูกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง ป้าบ โอ้ ผลรอเลย เปิดมาก็ผลรอเลยท่านผู้ชม สวยหรู สวยหรู อันนี้เจ๋งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเก็บไว้ที่ในกล่องแล้วกันนะครับ ชึบ มีผลอะไรมาเอ้ย มีผลพาด้วยเหรอ ไอ ดี เนี้ย <laughs> โอเคครับผมก็ ไอ ดี แรกก็เปิดสวยเลยนะ ผลรอนะฮะ โอเคก็เดี๋ยวมาดู ไอ ดี ที่สองกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้ผลอะไรนะครับไป โอเคครับผมก็ ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี ที่สองนะครับ ผลแรกก็เปิดสวยเลยนะ ผลดอนะฮะ เดี๋ยวมาดู ไอ ดี ที่สองพี่จะสุ่มได้ผลอะไรนะครับ โอเคครับผมก็ถึงตัวสุ่มผลแล้วนะครับ มาดูผลที่สองไปพร้อมกันนะฮะ มาช่วยกันลุ้นนะ สาม สอง หนึ่ง ป้าบ ผล love โอ้ โอ้โอ้ โอเคอยู่นะ เอ้ย มานั่งอะไรตรงนี้เนี่ย ผลที่สองก็ได้ผล love นะครับ เจ๋งดีนะ สุ่มโลกนี้นะฮะ เก็บผลได้ด้วย <laughs> เยี่ยมเลย โอเคครับผมก็เดี๋ยวมาดู ไอ ดี ที่สามกันดีกว่านะครับ ว่าจะได้ผลอะไรนะครับ โอเคครับผมก็ ไอ ดี นี้นะครับ เป็น ไอ ดี ที่สามนะ ในการสุ่มผลที่โลกที่สองนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจะได้ผลอะไรใน ไอ ดี นี้เนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมสอง ไอ ดี แรกนะครับผมอย่างเจ๋งเลยนะโอเคมาดู ไอ ดี ที่สามกันบ้างนะครับ สาม สอง หนึ่ง ป้าบโอ้โห <laughs> โอ้ ไอ ดี นี้เพิ่งมาโลกใหม่ครั้งแรกด้วยนะครับผมได้หนามเลยอะอย่างเกลือ สอง ไอ ดี นะครับผมได้หนามมา ไอ ดี หนึ่งก็ถือว่าโอเคนะโอเคเดี๋ยวมาดู ไอ ดี ที่สี่กันดีกว่านะครับว่าจะได้ผลอะไรนะครับ โอเคครับผมก็ ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี ที่สี่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไอ ดี นี้พี่จะสุ่มได้ผลอะไรในโลกที่สองนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไอ ดี ที่สี่ของเราจะได้ผลอะไร มาดูกัน สาม สอง หนึ่ง ป้าบผล Dark Fruit ท่านผู้ชม ว้าวเยี่ยมเลยนะผลนี้ก็โอเคนะครับ โอเคเดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ ชึบ โอเคก็เดี๋ยวมาดู ไอ ดี ที่ห้ากันดีกว่านะครับผมในการสุ่มโลกสองจะได้ผลอะไรนะครับ โอเคครับผมก็ ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี ที่ห้านะครับในการสุ่มผลโลกที่สองเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไอ ดี นี้จะได้ผลดีหรือเปล่านะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมจะได้ผลอะไรใน ไอ ดี นี้เนาะ มาดูกันนะครับ สาม สอง หนึ่ง ป้าบโอ้ผลแสง โอ้ <laughs> ไม่เกลือเลยนะครับแทบไม่เกลือเลยมีได้ผลหนามแค่ผลเดียวเนาะ สุ่มห้า ไอ ดี นะฮะโอเคก็เดี๋ยวเรามาดูอีกสอง ไอ ดี กันดีกว่านะครับว่าจะได้ผลอะไรนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่หกนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ไอ ดี นี้นะครับพี่จะสุ่มได้ผลอะไรเนาะก็ส่วนใหญ่นะครับผมไม่เกลือนะสุ่มที่โลกสองนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปสุ่มกันนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดู ไอ ดี ที่หกนะครับจะได้ผลอะไรนะครับ สาม สอง หนึ่ง ป้าบโอ้ผลเหยี่ยวนะครับผมผลฟาคอนนะ ก็ผลนี้ก็ก็เกลือเนาะก็เกลืออยู่นะครับโอเคเดี๋ยวเก็บก่อนแล้วกันนะครับชึบเรียบร้อยนะฮะสำหรับ ไอ ดี ที่หกได้ฟอลคอนนะเดี๋ยวมาดู ไอ ดี ที่เจ็ด ไอ ดี สุดท้ายกันดีกว่านะครับว่าจะได้ผลอะไรนะครับ โอเคครับผมก็สำหรับ ไอ ดี นี้นะครับเป็น ไอ ดี ที่เจ็ด ไอ ดี สุดท้ายของพี่แล้วเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผม ไอ ดี สุดท้ายพี่จะได้ผลอะไรนะครับ มา ไอ ดี สุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันจะได้ผลอะไรนะ ชึบ สาม สอง หนึ่ง ป้าบ <laughs> ผลกังหันนะ โอเค ก็สุ่ม เจ็ด ไอ ดี นะ ที่พี่ว่าเกลือก็มี สาม ไอ ดี นะครับผมก็มีผลสปริงใช่ไหม ใช่ไหมครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ ผลหนาม ผลกังหันนะครับผม แล้วก็ผลเหยี่ยวนะ ที่ว่าเกลือนะ มันมีแค่ สาม ไอ ดี ที่เหลือก็โอเคพอได้เลยนะฮะ ก็สำหรับการสุ่มผลโลกที่สองนะครับ กับโลกแรกพี่รู้สึกว่าโลกที่สอง มันสุ่มได้ผลดีกว่านะ อันนี้ไม่รู้ว่าคิดไปเองหรือเปล่า หรือว่าแล้วแต่ดวงนะ แต่รู้สึกว่าโลกสองมันดีกว่านะ ต้องดูกันอีกทีในคลิปหน้านะฮะ ว่าจะได้ผลดีแบบนี้อีกหรือเปล่านะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกันนะ ก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะ ก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะ บ๊ายบายนะครับผม บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
Of things we know.